สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ประกาศคณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการกำหนดราคาตลาดอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันงวดที่ หก ตามที่คณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ออกประกาศคณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการกำหนดราคาตลาดอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน งวดที่ ห้า ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้วนั้น คณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ประชุมเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมติกำหนดราคาตลาดอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน งวดที่ หก จึงออกประกาศกำหนดราคาตลาดอ้างอิง เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างของการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผลปาล์มทลายคุณภาพน้ำมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่กิโลกรัมละ ห้าบาทเก้าสิบสตางค์ ซึ่งสูงกว่าราคาเป้าหมายที่กิโลกรัมละ สี่บาท จึงไม่มีส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกับราคาตลาดอ้างอิง ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ต้องจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน สำหรับงวดที่ หก ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศ ณ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ประธานอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอก เล่าความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยขอบคุณครับ